สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา รับชมนะครับการเปิดราคานะครับควาย อีก เช่นเคยนะครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิดนะครับไม่ได้มาถ่ายประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็กลับมาที่ คอกควายของน้องท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้น้องท็อปมี ควายที่จะมาเปิดราคาให้ฟังนะครับน้องท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เมษาน้อยนี่นะวันนี้นะ
ครับ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องดาวครับ
น้องดาวเนาะ น้องดาวนี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
130ครับ
สูง130นะครับ แล้วน้องดาวนี่เป็นลูกหลอดใช่ไหม
ลูกหลอดครับ ลูกพ่อบิ๊กอุทัยครับ
พ่ อบิ๊กอุทัย
ครับ
นะครับพ่อบิ๊กอุทัยเดี๋ยวขออนุญาตใส่ แมสก่อนนะครับ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับมีหลอด
ครับ มีหลอดมีใบครบครับ
มี หลอดมีใบครบนะครับส่วนสูงนะครับส่วนสูง
130
130นะครับ ส่วนสูง130บวกนะครับว่าตะกี้เนี่ย เป็นเพศเมียครับ สวยมากเลย แม่สูงไหมแ
แม่ประมาณ140ครับ
ม่ประมาณ140นะครับส่วนสูงครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
13-14 เดือนนะครับ
13-14 เดือนนะครับ อ่ะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ลองไว้200,000ครับ
ลองให้200,000นะครับ เป็นลูกสาวของบิ๊กอุทัยนะครับอายุ13 เดือน สูง130นะครับตอนนี้ มีหลอดมีใบครบนะครับ
ครับ
อัตลักษณ์ก็จะมี อ่องนะครับ มีอ่องมีแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องอยู่2อ่องนะ
เนื้อตัวดีครับตัวนี้ นอกใจ
น้องดาวเนาะ
ครับ
น้องดาวนะครับ เป็นลูกสาวของบิ๊กอุทัย
ครับ
บิ๊กอุทัยครับลูกหลอดมีหลอดมีใบครบนะครับ น้องท็อปบอกไปที่200,000นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ
หาได้
หมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านอะไรนะลืมละ
ตันแถวครับ
หมู่บ้านตาลแถวนะครับตรงเนี้ยชื่อหมู่บ้านตาลแถวนะครับอ
อำเภอทับทันครับ
ยู่ในอำเภอทับทันนะครับตำบลทับทันเลยเนาะ
ครับ
อยู่ในตัวเทศบาลทับทันเลยครับ มาง่ายๆครับบ้านตาลแถว ควาย น้องดาวนี่ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ
ไม่เคยได้ลูกฉีดน้ำมันเลย
ออกเป็นสีเหลืองสวยครับตัวนี้ มีหลอดมีใบครบนะครับ
ครับ
200,000นะครับต่อรองได้ครับ อายุ13 เดือนนะครับ เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย สนใจก็โทรมาที่เบอร์
0979277970ท็อปครับ
ครับโทรมาที่น้องท็อปเบอร์นี้นะครับ
สะพานใหม่
แม่สูง140นะครับ
ครับ
คนหางก็สวย บอกไปที่200,000นะครับ โทรมาต่อรองได้นะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับมีหลอดมีใบครบ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับหลังจากพักมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ใหญ่
ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจน้องดาวนะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยครับ โทรมาที่น้องท็อปครับ ตัวนี้นะครับ บอกไว้ที่200,000นะครับ ต่อรองได้เนาะ
ครับ
สำหรับน้องอะไรนะตัวนู้นนะ
สร้อยครับ
ฮะ
สร้อยครับ
น้องสร้อย น้องสร้อยก็ยังอยู่นะครับ ที่เคยออกคลิปไปแล้วนะครับ เป็น แม่ที่สวยๆวันนั้นเลยฮะ ก็ยังอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> ยังไม่ ปล่อยไปไหนนะครับ บอกว่าตัวนี้เป็นตัวรัก หรือว่ายัง ไม่ได้
ยังไม่เปิดครับ
ยังไม่เปิด <laughs> วันนี้น้องดาว นะครับ มาโชว์ตัวให้ดู ฝ่าย channel ชัยมงคลครับเพิ่งมาถ่ายนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ ยังดูว่าตรงไหนไปได้ไปไม่ได้นะครับ อยู่ทุ่งนาก็จริงครับ แต่ว่าก็ยังกลัวอยู่นะ สวยครับ น้องดาวนี่สวย อายุ13 เดือน มีหลอดมีใบครบนะครับ
ครับครบครับ
พี่กัดบอกพี่กัดใหม่บ้านเลขที่อะไรนะ
บ้านเลขที่100หมู่8ครับ
ครับ
บ้านตานแถวครับอำเภอทับทันตำบลทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับนี่คือพิกัดนะครับ บ้านตาลแถวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับ ขอบคุณที่หลายท่านบอกว่าเมื่อไหร่จะมาถ่ายคลิปให้ดู <laughs> บางท่านก็รอชมนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็จะออกมาถ่ายเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปชนะชัยมงคลครับ สวัสดีครับ